ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ขอเจริญพรพุทธบริษัทญาติโยมผู้ใคร่ธรรมทั้งหลาย หมายมีเจ้าภาพเป็นต้น พร้อมไปด้วยกัลยาณชนที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ ซึ่งวันนี้ก็มีจุดประสงค์ตรงกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสมัครสมานสามัคคี ได้เห็นหน้าเห็นตากัน โดยมีคำคำหนึ่งเป็นสื่อ นั่นก็คือคำว่าบุญ คำว่าบุญได้ยินแล้วมันก็อบอุ่นใจ เหมือนดังว่าจะมีอะไรดีๆ ที่จะให้เราได้เห็น ยุคเก่าสมัยก่อนคำว่าเอาบุญ เอาบุญมันมีมนต์ขลังมาก หนุ่มสาวชาวไร่ชาวนาตลอดถึงชาวบ้านย่านตลาดอย่างพวกเรา ก็รอคอยวันที่จะถึงบุญสงกรานต์มั่ง บุญปีใหม่มั่ง หรือบุญเข้าพรรษาออกพรรษา ชื่อแห่งบุญมันเป็นชื่อแห่งความสุข เป็นชื่อแห่งความสบายใจ เหมือนดังว่าภัยเวรจะไม่เกิดขึ้นหากเราไปเอาบุญ ไม่เหมือนไปอย่างอื่น ดังนั้นคำว่าบุญจึงเป็นสื่อสาร ทำให้เราได้มาพบกัน วันนี้มีกี่งาน มีกี่กิจกรรมที่เราจะต้องรับรู้รับทราบ ขออ่านตามฎีกาการ์ดไปเลยโยม ขอเรียนเชิญร่วมงานทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่คุณพ่อสมรเที่ยงตา พร้อมกับอุปสมบทนายสันติสุขชัยจันดา หรือหลวงพี่โว นายกิตติพงศ์ประทุมมาชอบ นายสิริวิทย์ ชิมโพคลังเท่ ตั้งกองบุญกองบวช ณ บ้านเลขที่ เลขที่เท่าใดพอเนี่ย น้ำมันถืกมันเลยลึบ เห็นแต่เลขศูนย์สองโต อ๋อ 400 ติ บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 7 บ้านโคกกลาง ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม กำหนดการวันที่ 4 วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2568 เป็นวันบวชนาค เป็นวันงานนาค แล้วก็วันนี้เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศล เจ้าภาพประกอบไปด้วย คุณพ่อบุญสวน แม่ถาวร สารยศ ท่านใดน้อเนาะ ประธานใหญ่ซื่อขึ้นหน้าหมู่นี่ คุณพ่อบุญสวน แม่ถาวร สารยศ อ้าว ท่านพุ้นติ อ๋อ เจริญพร คันบ่ยกมือขึ้นก็มาค่าก็ได้ มาค่าจังซี่ก็สิรู้กัน <laughs> ครอบครัวที่สอง คุณแม่สมรเที่ยงตาบุตรสาว สมพรเที่ยงตาบุตรสาว เจริญพร มิสเตอร์อาโด ลาวายโอลี่ นางอนิตาบุตรเขยบุตรสาว นางเกสรเที่ยงตาบุตรสาว นางสาวอนุธิดาเที่ยงตาบุตรสาว คุณพ่ออินเที่ยงตา คุณตา คุณแม่ทองใบ รัตนพล น้องสาว คุณพ่อสุรินทร์ แม่หนูไกร บุตรแสง คุณแม่ทองเลื่อน เที่ยงตา คุณพ่อเสมียน หรือเสมียนเนี่ย เนาะ เขาตื้มไม้เอกให้เฮาเนาะ คุณพ่อเสมียน แม่ทองใส ประทุมตา คุณแม่สิงห์ ประทุมมา คุณพ่อคำพา แม่ตา ภูคำวงศ์ คุณพ่อชม ภูคำวงศ์ คุณแม่สำเริญ เที่ยงตา คุณแม่บุญมี สุขพนัส คุณพ่อประสิทธิ์ แม่บัวศรี ชิมโพคลัง คุณแม่ราตรี บุตรวงศ์ พ่อผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อคาน พ่อผู้ใหญ่บ้านของพวกเรา คุณแม่อนง พินแย่ง คุณพ่อทองแดง แม่บัวลี ชิมโพคลัง พร้อมด้วยบุตรธิดาคณาญาติจำนวนมากมาย กระดาษแผ่นนี้ก็ไม่ใหญ่เพียงพอที่จะกรอกชื่อทุกคนลงไปได้ เรียกว่ากระดาษเล็กนิดเดียวไม่สามารถจะจดจารึกบันทึกชื่อทุกคนลงไป แต่บางครั้งชื่อนั้นสำคัญไฉน ถ้าเกี่ยวกับการทำบุญ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จมาแต่ใจ ถ้าใจคิดดีแล้ว แล้วก็ทำให้ส่งผลให้เราได้พูดดี ส่งผลให้ปฏิบัติดี ถ้าเราทำคิดดี พูดดี ปฏิบัติดี ขึ้นชื่อว่าความสุข ก็ย่อมที่จะติดตามตัวเราดุจดังเงาตามตัวของเรา หรือดุจดังรอยเท้าเกวียนเวียนไปตามเท้าโคที่เดินออกหน้า ฉันใดก็ฉันนั้น แต่ชื่อนั้นสำคัญแน่นอน ถ้าเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินนะโยมแม่เนาะ สระอิ สระอุ บัตรประชาชนบ่ได้เอาไป เบี้ยยังชีพเขาอาจสิบ่จ่าย เห็นหน้ากันอยู่นี่ละ ฮู้จักกันอยู่ ห้องบ่ให้เนี่ย แม่ใหญ่ลืมได้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นชื่อนั้นสำคัญแน่นอน ถ้าเกี่ยวกับธุรกรรม โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทอง โยมพ่อโยมแม่ แต่เรื่องทำบุญก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แม่นซื่อหล่นซื่อหาย อย่าเสียใจเด้อ บางคนบางท่านเด้อ มันเคยมีกรณี สูเห็นกูเป็นหยัง กูทุกข์กูยาก กูบ่ได้เป็นครูเป็นนายคือสูติ คือบ่พิมพ์ซื่อกูลง พะนะ ผิดกัน คุณโยม อาตมาไปเทศน์หน้าศพ พอทันได้พอ 10 นาทีเนี่ย หัวก็อ่านซื่อนี่ล่ะ อ่านไป อ่านไป ท่าน ผอ. ท่านร้อยตำรวจตรี ท่านร้อยตำรวจโท มันมีผู้หนึ่งบัดเนี่ย อยู่นำกินกับอีแม่ บ่มียศถาบรรดาศักดิ์นำหมู่ ปรากฏว่าซื่อจบลงไป ผู้ข้าก็อ่านไป มันบ่มีซื่อลาว คิดเอาเนาะ คันหมู่แม่เนาะ คันได้ฟังพระครูเว้าจั่งซี้แล้วก็สบายใจ ชื่อนั้นสำคัญไฉน ตั้งใจดีแล้วเนาะแม่เนาะ ลุกขึ้นตบเอิกผางเลย สูเห็นกูเป็นหัวหลักหัวตอ กูบ่มียศมีถา ซั่นละว่าเนี่ย ไปใหญ่เลยคุณโยม ก็เลยบอกพ่อบอกแม่เอาไว้นะฮะ จิตใจดีสะอย่างก็ย่อมสิดีไป แต่ว่าก็อย่าลืมดูหลาย มันก็สิบ่ดี ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ได้ ขออนุโมทนาขอบคุณนะ ถ้ากำลังชมกำลังเบิ่ง คิดฮอดอาจารย์อยู่เด้อ ท่านมหาตองเด้อนะ ตั้งใจว่าสิมาเห็นหน้ากับพระน้องชาย พระลูกชายก็ว่าได้ คุณโยมพ่อโยมแม่ เคยเรียนบาลีนำกันอยู่สำนักศาสนศึกษาวัดโพธิ์ทอง ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เรียนบาลีนำกัน คุณญาติคุณโยม คันได้เรียนบาลีได้เป็นบ่ได้เป็นก็เอิ้นกันไว้ก่อนมหาเนาะแม่เนาะ คือเฮายุคเก่าตะกี้แม่ คันไปเรียนหนังสือ โอ้ ครูวะเด้ ครู ครู ครูมาแล้ว จักได้เป็นครูบ่ได้เป็นครู ขอให้ได้เรียนหนังสือในเว้าหยอกกันหั้นนะ คันไปเป็นทหารจังซี่ คันผู้ใดทรงธรรมะธัมโมแน่ ในกลุ่มทหารเขาก็สิเอิ้นมหาอีกละ ทั้งๆ ที่ก็บ่ได้มหา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คงจะมีความรู้สึกดีๆ ต่อกัน จึงพูดออกไปเช่นนั้น มื้อนี้ก็เลยดีใจในส่วนนี้ มีงานอยู่สองงาน ก็คืองานบวชคุณโยม บวชผ่านไปแล้ว บวชเฮ็ดหยังน้อ บัดสิว่าเสียดายเนาะ เพิ่นบ่ได้มานั่งฟังเทศน์เนาะ พระใหม่ กะบ่เป็นหยังดอก กะสิบุญไหว้ คันบอกไปเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเพิ่นจักหน่อย งานเหล่านี้ก็ได้ เพราะว่าบวชใส่กองบุญ ให้ได้ร่วมพิธีโน่นนี่นั่น แต่ว่าบางบ้านก็บวชนาค คุณโยม หมายความว่างานนาคซะก่อนจั่งบวช อันนี้แหละบวชใส่กองบุญก็บวชแบบนี้แหละว่าถูกต้องแล้ว บวชแล้วก็ได้มาสวดมนต์ ได้มาฉันข้าว คันหมายว่าพระได้ฉัน ผู้ตายก็สิได้ฉัน ก็คือลูกเต้าเหล่าหลานผู้บวชก็ได้ฉัน อีพ่ออีแม่ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็สิพลอยอิ่มพลอยเต็มไปนำกัน ก็ถูกต้องแล้วล่ะโยมพ่อโยมแม่ ถ้าแม่นได้เสริมจักหน่อยมาฟังเทศน์ฟังธรรมนำก็สิดีไปนะ แต่ว่าอาตมาก็สิบ่เว้าไปเรื่องบวช ถ้าบ่มีผู้บวชนั่งอยู่นี่เนาะ มีแต่ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ว่าพ่อแม่นั้นมีส่วนร่วมในการเป็นญาติของพระพุทธเจ้าโดย 100 เปอร์เซ็นต์ ลูกหลานของเฮาได้เข้าไปคบค้าสมาคมเป็นญาติของพระศาสนา เป็นญาติในคำสอน เป็นญาติของบวรสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอีพ่ออีแม่นั่งอยู่นี่ละ สนับสนุนลูกหลานของพวกเฮา ถ้าอยู่ได้ไปเป็นก็จั่งว่ากันไป เพื่อศึกษาเล่าเรียน บวชแล้วต้องเรียนคุณโยม สิ่งที่สิเรียนก็ต้องหาทางเรียน ทางที่สิเรียนก็คือมรรคมีองค์แปด เพื่อสิก้าวไปตามมรรคนั่นล่ะ มรรคแปลว่าทางคุณโยม มรรคแปลว่าทาง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ มีปัญญาเห็นชอบ มีปัญญาที่กลั่นกรองแล้ว สัมมาสังกัปปะ รู้ตัวว่ามีปัญญารู้ตัว เรียกว่ารู้ทั่วตัวพร้อม รู้ตัวทั่วพร้อม ประการต่อมาไปเรียนเรื่องของศีลก็คือสัมมาวาจา ต้องเจรจาสมกับได้บวช เรียกว่าเกี่ยวกับศีล สัมมากัมมันตะ การประกอบอาชีพที่ถูกต้องดีงาม สัมมาอาชีวะ ไปศึกษาเรื่องประกอบการดำรงชีพที่ดีงาม พร้อมกันนั้นก็สัมมาวายามะ ไปฝึกหัดดัดกายวาจาใจของเจ้าของโดยความเพียร วายามะแปลว่าความเพียรคุณโยม แล้วก็ไปศึกษาเรื่องสติระลึกได้ ในเวลากินเดินนั่งนอนคิดพูดต่างๆ ถ้ามีสติก็สิบ่เผลอบ่เลอบ่ผิดบ่พลั้ง สุดท้ายสมาธิ 3 7 8 ประการนี่เอิ้นว่าหนทางที่สิต้องศึกษา แม้แต่โยมพ่อโยมแม่อยู่นั่งอยู่ขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นชีวิตของนักศึกษาเด้อคุณโยมเด้อ มนุษย์เกิดมาชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางจะต้องเป็นการศึกษา ต้องไปประสบพบสิ่งนั้นสิ่งนี้ ต้องปรับตัวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา เหตุดังนั้น ชีวิตเลยเอิ้นว่าการเดินทาง การเดินทางมันก็สิไปลุยๆ เลยก็บ่แม่น จักสิตำหยัง จักสิซนหยังนั่นเนาะแม่เนาะ ดังนั้นเมื่อเจอปัญหาซนปัญหา เฮาก็ต้องมาปรับปรุง เพื่อสิแก้ปัญหานั้นเดินทางมุ่งต่อไป ที่มาร่วมกันมื้อนี้ก็หวังว่าสิถากถางปัญหาต่างๆ เพื่อสิไปพบกับความสุข นี่คือจุดประสงค์ของพ่อของแม่ ว่าบ่เชื่อถ้าฟังตอนสุดท้ายตอนถวายทาน ถ้าบ่หวังความสุขมันบ่พอเนาะ หิตายะ สุขายะ ขอให้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข อัมหากัง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายพะนะ นี่แสดงว่าเฮาหวังความสุขตัวเนาะ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาตกานัง และแก่ญาติทั้งหลาย ซุมตายแล้วได้รุ่นเฮาพุ้นเด้ เฮาต้องเอาก่อนเด้ ถูกต้องเด้อ อย่าไปแปลงหม่องใหม่เด้อ ผู้ลางคนข้ามเจ้าของไปโยม เต้นไปหาผู้ตายเลย เขาเรียกว่าลื่นคูนะ ปราชญ์เก่าๆ เพิ่นว่าไว้ดีแล้ว เราไม่อิ่ม เราไม่เต็ม เราจะเอาอะไรให้คนอื่นได้ เราต้องสั่งสมเสียก่อน ดังขณะนี้เรากำลังสั่งสม เอาละ มื้อนี้ทำบุญหาคุณพ่อสมรเที่ยงตา ทำบุญหาพ่อ ก็เพราะว่าพ่อของพวกเฮามีคุณนั่นเอง คุณของพ่อของแม่หลายปานใดน้อ แม้จะชักแผ่นฟ้าลงมาเป็นกระดาษ สมมุติเอาแผ่นดินเนี้ยผืนพสุธาเป็นโต๊ะรองรับกระดาษ ซึ่งเอาแผ่นฟ้ามาวาง สมมุติเขาพระสุเมรุมาเป็นปากกา สมมุติน้ำในทะเลมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึกของปากกา เมื่อองค์ประกอบพร้อมแล้ว เราก็ใช้มือของเราเล็กๆ นี่แหละ แต่สมมุติว่ามันจับเขาพระสุเมรุนั้นได้ แล้วก็มาขีดเขียนวาด โดยเฉพาะบรรยายคุณของบิดามารดา ฟ้าซอด แผ่นดินทะลุ ปานแผ่นดินไหว คุณโยม เขาสุเมรุห้วน น้ำในทะเลมหาสมุทรเหือดแห้ง ก็ยังบ่สามารถที่สิจดบรรยายคุณพ่อคุณแม่ได้เบิด หากมากมายก่ายกองขนาดนั้น ฟังแค่นี้ก็ปวดหัวตึบมาหนักใจของลูกของเต้าแท้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิตอบบุญแทนคุณได้ มีเป็นข้อเว้ามาเป็นอย่างๆ จากหลายๆ ที่ว่ามาย่นย่อลงมาได้บ่พระอาจารย์ ได้คุณโยม บ่ได้เว้าเอง พระศาสดาของพวกเฮาเว้าเอาไว้ คุณของพ่อของแม่แม้จะมากมายก่ายกองมหาศาล เมื่อย่อลงมาแล้วก็สามประการ ประการที่หนึ่ง เราได้เกิดเพราะมีพ่อมีแม่ ประการที่สอง เราได้เจริญเติบโตเพราะมีพ่อมีแม่ ประการที่สาม เรามีความไว้วางใจที่สุด ก็คือเพราะมีพ่อมีแม่ บุคคลที่เราวางใจที่สุด คือให้ความรักเราแล้ว แล้วเราก็สบายใจว่าท่านรักเราจริง เราไม่หวั่น เราไม่ผวา เราไม่หวาดระแวง เหมือนรักกับชายหนุ่มหญิงสาว เราไม่หวาดระแวง บ่คือรักจากพ่อจากแม่ อันรักทางอื่นอาจสิอาจหวาดระแวง คุณสามประการต่อไปนี้ขอเว้าบาลีสลับนำคุณโยม ประการที่หนึ่งที่เราได้เกิดขึ้นมาก็เพราะมีพ่อมีแม่ คุณตรงนี้เรียกว่าชาติคุณ ชาธาตุหมายถึงเกิด คุณโยม ชาธาติแปลว่าสาม การที่เราได้เกิดมาเวียนว่ายตายเกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพ สิเวียนอยู่นี่คุณโยม เพราะมีพ่อมีแม่เด้อ ถ้าหลุดจากสามภพก็หมายถึงไปนิพพาน สิ้นสุดจากกิเลสาสวะ จั่งสิได้ไปนิพพาน ก็บ่ต้องมาเวียนเกิดเวียนตาย แต่ที่เราได้เวียนอยู่ในกามภพ ภพแห่งการเสพกามก็มีเทวดากับมนุษย์ รูปภพได้แก่พรหมผู้ที่บำเพ็ญสมาธิได้ระดับหนึ่ง และก็ได้ฌานสมาบัติ 8 เอิ้นอรูปภพ คุณโยมพ่อโยมแม่ อันนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ย้อนมีพ่อมีแม่ คนที่ทำให้เราได้เกิด มีคำท่องเอาไว้สั้นๆ เด้อคุณลูกทั้งหลายเด้อ ลูกก็ไปล้างถ้วย มีแต่ผู้เฒ่าฟังอยู่นี่เนาะ ผู้เฒ่าก็มีพ่อมีแม่คือกันตั๊วเนาะโยมพ่อโยมแม่เนาะ เพียงแต่เพิ่นจากพวกเฮาไปแล้ว ท่องเอาไว้สั้นๆ ว่าจั่งซี้ ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ก็ไม่มีเราในวันนี้ ให้คิดจักหน่อยแม่นบ่ <laughs> แม่นอยู่เนาะ ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ก็ไม่มีเราในวันนี้ คนนี้จึงเรียกว่าชาติคุณ คุณที่ทำให้เกิดเด้อ ประการที่สอง หลังที่จะเกิด เกิดมาแล้ว มนุษย์ของพวกเราจะไม่เหมือนสัตว์อย่างอื่น คือช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ไม่เหมือนอย่างอื่น ควายบ่พอ 3-4 ชั่วโมงแล่นนำก้นแม่นำก้นพ่อ ไก่น้อยก็เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบบ่ทันโดนคุณโยม คนอยู่ท่าใดอยู่ท่านั้นได้ ออกมาหน้าขว่ำก็ขว่ำ ออกมาแข้งก็แข้ง อยู่จั่งใดอยู่จั่งซั้น ดังนั้นคุณอย่างที่สอง พ่อแม่ขยับเข้าไปใกล้ๆ อุปการะ อุปะแปลว่าเข้าไปใกล้ ตอดเข้าไป เขยิบเข้าไป การะแปลว่าการกระทำ การขยับเข้าไปใกล้ๆ อย่างใส่ใจเพื่อกระทำให้ลูกที่ออกมานั้นเจริญเติบโต คุณอย่างที่สองจึงเอิ้นว่า อุปการะคุณ สอนทุกอย่าง สอนกิน สอนนั่ง สอนเดิน สอนนอน มนุษย์ของพวกเฮาเป็นสัตว์ที่ต้องฝึก บ่ฝึกบ่ไปบ่มาเลย ซ้ำบ่หนำช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ บ่คือสัตว์อย่างอื่นเด้อ เพราะบางคนนั่นลืมคาว ซุมื้อแฮ่งโหดร้ายเนาะอีแม่เนาะ เบิ่งข่าว โอ้ย อ่อนซ้อน เชียร์ไปหม่องใดว่าแต่ยูทูบข่าวฆาตกรรม จะมีทำร้ายบิดามารดาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ตายมั่งไม่ตายมั่ง อะไรกันนักกันหนา เขาเหล่านี้คงไม่เคยท่องเอาไว้สิว่า ไม่มีทารกหญิงชายคนใดที่จะเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสายลมแสงแดด โดยปราศจากการประคบประหงมจากพ่อจากแม่ เขาเหล่านั้นคงสิคิดว่าเจ้าของใหญ่เองโตเองออกมาจากก้น ดูตี้ใดจั่งกล้าเฮ็ดพ่อเฮ็ดแม่จั่งซั้น น่าเสียใจเหลือเกิน คุณญาติคุณโยม ยาเสพติดกะระบาด บ่ว่าอยู่ไส ทั่วภาค ทั่วทุกภาค ทุกประเทศไทย จักสิว่าจั่งใดเนาะโยมพ่อโยมแม่เนาะ เอา คันได้ฟังมื้อนี้ก็เอาเป็นว่าลูกทุกคนเด้อ ไม่มีทารกหญิงชายคนใดที่จะเติบโตขึ้นมาเอง ใหญ่เองเด้อ ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่ กินบ่เป็นกะป้อน นอนบ่หลับกะกล่อม ถ่ายบ่เป็นก็ต้องสอน เยี่ยวบ่เป็นก็ต้องสอน ย่างบ่เป็นก็ต้องสอน ร้อยแปดหมื่นแสนพันประการ ซ้ำบ่หนำสอนแล้ว มนุษย์สามารถพัฒนาเจ้าของ สอนเจ้าของ สอนผู้อื่นได้พร้อม สัตว์อย่างอื่นเขาจะเตะฟุตบอลเป็น สมมุติว่าช้างก็ได้แค่นั้นละ เอาลูกหลา นายควาญเพิ่นมาสอนให้พ่อให้แม่นี่เตะฟุตบอลแล้ว บักหลามานี่ ช้างสอนต่อกันบ่ได้เด้ คุณญาติคุณโยม เขาก็สิได้แค่นั้น หยุดอยู่แค่นั้นละ นั่นคือเดรัจฉาน เขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ เป็นปกติของเขา แต่มนุษย์ของพวกเรานั้นอยู่ได้ด้วยการพัฒนา คือการฝึก และก็สามารถที่จะฝึกอย่างไม่สิ้นสุด เป็นพระพุทธเจ้าก็ย้อนฝึกเด้ สิทธัตถะราชกุมาร คุณญาติคุณโยม จนไปถึงปานนั้นละ มนุษย์ของพวกเฮา แต่ถ้าไม่ฝึกนั้นก็เอาตัวไม่รอด แย่ ยิ่งกว่าสัตว์เหล่านั้นอีกบัดที่นี่ ดังนั้นการบวชก็ดี อีพ่ออีแม่มานั่งอยู่นี่คือมาศึกษาเด้อ ชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางก็คือการศึกษาไปเรื่อยๆ ตำหั้นแน่ ตำนี่แน่ ก็แก้ปัญหาไปจนว่าตายจากกันพุ้นละ อีพ่ออีแม่ ประการที่สาม คุณของบิดามารดา เรียกว่าคนที่ไว้วางใจที่สุด แม่รักลูกนะ เชื่อโลดเด้อลูกเอ้ย พ่อฮักลูกเด้อ พ่อจั่งบอก พ่อจ่มอยู่นี่ก็ย้อนพ่อฮักเด้อ ที่แม่จ่มอยู่นี่ก็ย้อนแม่ฮักเด้อ เชื่อเพิ่นโลด แม่นอีหลีเด้อ แต่ว่าผมรักคุณจังเลย โลกนี้ไม่ไร้เท่าใบมะขาม ถิ่นดีดินงามไม่มีเฉพาะบ้านโคกกลางหรอก ไปกับพี่สิ ไปอาดลาดจั่งซี้ อย่าไปเชื่ออะไรเด้อ บอก <laughs> แต่ของพ่อของแม่มันไว้วางใจได้มากกว่านั้น คุณอย่างที่สามเลยเอิ้นว่าจั่งซี้ บาดนี้ ปรมัตถคุณเด้อโยมเด้อ ปรมัตถคุณแปลว่ายิ่งยวด แปลว่าเกิดขึ้นเอง โดยบ่ต้องมีผู้ใดมาเสี้ยมมาสอน มันเกิดขึ้นเอง ดุจดังแดดเนี่ย เหลียวออกไปทางแดดนี่พอเนาะ คันเฮาเห็นแดดแล้ว สิ่งที่อยู่ในแดดคือหยังโยมแม่ ฮ้อน สิ่งที่ซ่อนอยู่ในแดดคือฮ้อน คันถามโยมพ่อโยมแม่ต่อไปว่า ผู้ใดบอกให้แดดฮ้อน บ่มีเนาะพ่อเนาะ มันเป็นของมันเอง บาดที่นี่อีพ่ออีแม่ฮักเฮานี่ล่ะ มันบ่มีผู้บอก แดดฮ้อนนี่เอิ้นว่าปรมัตถ์นี่เกิดขึ้นเอง ใหญ่เอง เป็นตัวเป็นตนของเขา ไม่ต้องมาฉาบมาทา ไม่ต้องมาแต่งให้ฉันร้อน ฉันร้อนของฉันเอง พ่อแม่ฮักลูกผู้ใดสิมาแต่ง บ่มีคุณโยม เลยเอิ้นว่าปรมัตถคุณเด้อ รักใดแน่รักแท้เท่าพ่อแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นมิหวั่นไหว ห่วงใดเล่าจะห่วงปานดวงใจที่พ่อแม่มีให้ต่อลูกอยู่ทุกครา ยามลูกขื่นพ่อแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าพ่อแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายพ่อแม่ห่วงคอยดวงตา เมื่อเห็นลูกกลับมาพ่อแม่หมดลดห่วงใย งานประจำปีอำเภอชื่นชม งานประจำปีที่อำเภอเชียงยืนของพวกเรา หากค่อนคืนไปแล้วตี 1 ตี 2 ลูกยังไม่กลับบ้าน ออกจากบ้านไปเที่ยวการเที่ยวงาน หวาดผวาได้ยินเสียงพลุตะไลไฟพะเนียง อาจสิมองในแง่ร้ายด้วยซ้ำไป เฒ่า เสียงพลุมันเป็นพลุบ่ล่ะเฒ่า คือเสียงแน่น คือระเบิดแท้ล่ะเฒ่า สาธุเด้อ คันแม่นระเบิดอย่าถืกผู้ใดเด้อ ถืกไผก็บ่ดีจักหม่อง นอนเฒ่า นอน นอน เจ้าจะเว้าดูหลาย มันบ่เป็นหยังดอก นอนบ่หลับคือเก่า ลุกขึ้นมา ตึมอีก เฒ่า บ่แม่นระเบิดอีหลีติล่ะ สาธุเด้อ คันสิถืกไผก็อย่าถืกลูกเฮาเนาะเฒ่า ยังว่าอยู่เด้ มันยังมีขยับมาข้อนี้ มาวงเล็บไว้อยู่ คุณญาติคุณโยม นี่คือความห่วงใยของบิดามารดาของพ่อของแม่ แยแสความรู้สึกของแม่ของพ่อแน่เด้อ คุณลูกทั้งหลาย นี่คือสามคุณย่อๆ ที่ย่อให้ฟัง หนึ่ง ชาติคุณ คุณที่ทำให้ได้เกิดมาเป็นคนนี่แหละ สอง คุณที่ทำให้เจริญเติบโตเรียกว่าอุปการคุณ สาม คุณความรักที่ไม่ต้องมีใครมาแต่งมาบอกคือปรมัตถคุณเด้อ นี่คือคุณธรรมสามประการ แล้วพ่อแม่ก็มีธรรมสี่ประการตามมา อันเป็นคุณธรรมประจำจิตใจของพ่อของแม่ คุณที่สิเว้าต่อไปนี้ถ้าสามารถขยายออกสู่สังคมได้ ก็น่าชื่นชมอนุโมทนา คุณประการแรกที่พ่อแม่มีให้ลูกอยู่ในใจตลอดก็คือเมตตา เมตตาแปลว่าความรักคุณโยม ข้อที่สอง กรุณาแปลว่าความรู้ตนหรือสงสาร ข้อที่สาม มุทิตาแปลว่าความยินดีนำ ข้อที่สี่ อุเบกขา คุณโยมไว้วางใจมองดูอยู่ห่างๆ หรือว่าใจเป็นกลางก็ได้ แล้วบัดนี้เมตตาก็ดี กรุณาก็ดี สิเอามาใช้ยามใดโยมแม่ สิมาใช้ยามใด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ กัน ชีวิตของมนุษย์นั้นมีอยู่สถานการณ์อยู่สองอย่างโดยหลัก แต่แยกออกสิเป็นสามสถานการณ์ที่สิเอามาใช้ เมตตาเอามาใช้ในสถานการณ์ปกตินี่ล่ะ ลูกก็อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยพร้อมเป็นครูบาอาจารย์เป็นโน่นเป็นนี่ เขาบ่เดือดบ่ร้อน แต่แม่กับพ่อก็มอบความรักให้เสมอ ยิ่งภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ลูกได้ดิบได้ดีก็ฮักคือเก่า บ่นว่าเขาได้ดีแล้วก็บ่ฮักเขา ฮักคือเก่า นี่สถานการณ์ปกติ สอง บัดที่นี่ สถานการณ์ที่ไม่ปกติ ให้เอากรุณากับมุทิตามาใส่โยม สถานการณ์บ่ปกติมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง บ่ปกติในทางเป็นตะลุตน บ่ปกติในทางเลวร้าย คือล้มละลาย หรือว่าถูกรถชน หรือว่าถูกยึดไฮ่ยึดนา หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บประจำโตประจำร่างกาย เกิดมาทุพพลภาพ พ่อแม่ต้องให้ความกรุณาสงสาร หาทางทุกอย่างที่สิให้ลูกพ้นจากทุกข์ ให้ใช้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ แล้วสถานการณ์หนึ่งก็คือสถานการณ์ที่ดีมาก ลูกเรียนจบปริญญา ลูกออกมาประกวดนางงาม ประกวดร้องเพลง เป็นคนดีศรีสังคม ลงเลือกตั้งและรับแข่งขันในตำแหน่งต่างๆ ของหมู่บ้าน คนนับหน้าถือตา พ่อแม่เอาสถานการณ์บ่ปกติอันนี้มาดีใจนำผู้เป็นลูกเป็นเต้าเด้อ ส่วนอันที่สี่นั่นก็คืออุเบกขา คุณโยม อุเบกขาเขียนไว้ในหนังสือว่าแปลว่าวางเฉย หม่องนี้คนไทยเฮาก็เลยสะลืออยู่หาลางเทื่อ วางเฉยแปลว่าสะลือติว่าสิว่าเนาะ อันนั้นสะลือโง่ คุณโยมวางเฉยโง่ๆ ก็สิสะลือหั่นล่ะ คำว่าวางเฉยในที่นี้มันมาจากคำว่าอุเบกขา มาจากคำว่าอุปะ อุปะแปลว่ามอง อุปะแปลว่าอยู่ใกล้ๆ คุณโยม ส่วนอิกขะตัวนี้แปลว่าเบิ่ง แปลว่ามอง ซอมเบิ่งอยู่ไกลๆ ต้องมองสถานการณ์ต่อไปว่าพ่อแม่บ่สามารถเมตตาลูกได้ตลอดเด้ จักสิตายจากเขามื้อใดในฐานะผู้เฒ่ากว่าเขาแม่นบ่แม่ ถึงว่าการตายมันบ่แน่ก็จริงอยู่ แต่ต้องวางแผนไว้ว่าหาที่เฮาไปก่อนเขา เฮาก็เลยสิคาแต่เมตตาฮัก ลูกเฮ็ดซั่วๆ บ่ดี เฮ็ดบ่ดีก็ฮักอย่างเดียวบ่ได้เด้ ต้องใส่ให้มันถืกเด้ กรุณารู้ตนอย่างเดียว ผิดปานใดลูกฉันเป็นคนดีจังซี่ก็บ่ได้เด้ ต้องผิดเป็นผิด ถืกเป็นถืก ต้องใจแข็งเด้โยม มุทิตา ลูกเฮ็ดบ่ดีก็ไปดีใจนำเขาจังซี่ก็ใส่บ่ได้คือกัน ท่านสาธุชนญาติโยมเด้อ เพราะฉะนั้นเมตตาให้ใช้ในเวลาปกติธรรมดาที่เขาดีทั่วไป กรุณากรุตนสงสารเป็นปกติ มุทิตายินดีปรีดานำลูกนำเต้ายามเขาเป็นคนดีนี่ละ บ่จำเป็นต้องเป็นคนรวย ขอให้เป็นคนดี อ้าว กราบนิมนต์นะครับ เพิ่นสิลำบาก อาตมาว่าให้นั่งเก้าอี้อยู่ข้างล่างก็ได้ นั่งเก้าอี้อยู่ข้างล่างก็ได้ นั่ง หาลางเทื่อโยมแม่โยมพ่อเพิ่นอยากใส่บาตรแถมสมภาร มื้อนี้มีนาหกท่งนะโยมเด้อ อย่าให้มันเหี่ยเด้อแม่นะ <laughs> นาหกท่ง บ่มีพี่เลี้ยงมานำเนาะ คำว่าพี่เลี้ยงแต่มาห่มผ้าห่มหยังให้เอาผ้าเอาก่อน บวชใหม่ก็จังซี่ล่ะ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าว่า โอยุอะยะ คือพระบวชใหม่ก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ คอยฝึกไปเด้อลูกเด้อ ยินดีต้อนรับหัวมอมทั้งสามรูปสามองค์นะครับ <coughs> อันนี้คืออุเบกขา ก็คือฝึกลูกสอนลูก คอยมองอย่าจ้ำจี้จ้ำไชจนเกินไป คล้ายๆ กับสอนคนขับรถนี่แหละคุณโยม เฮาเฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ พวงมาลัยเลี้ยวไปทั่วเด้ คอยบอก คอยแนะ คอยนำลูก พ่อแม่ก็แนะลูก บอกลูกแบบนี้ละ คอยดูอยู่ห่างๆ เฝ้าดูอยู่ใกล้ๆ คอยดูอยู่ห่างๆ เจริญพรโยมแม่ แม่นฝรั่งคือมันเจ๊กนี่คือขาวแท้ <laughs> หูดีบ่นี่แม่ อ๋อ อ่ะ สาธุ สาธุ เจริญพร นี่คือคุณธรรมสี่ประการ แล้วบัดนี้ก็หน้าที่ห้า พ่อแม่ทั้งหลายมีความหวังกับลูกกับเต้า ที่เว้ามาทั้งเบิดนั่นก็มาหลอยหวังเด้ พ่อแม่นั่งอยู่นี่หลอยหวังกับลูกกับเต้าสามประการ บ่เคยหวังเด้ล่ะ พระครูหวังอยู่ดอก หวังให้เขามีความสุขพะนะ แม่นบ่ เอา คันถามตรงๆ ก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ หวัง บ่หวังหยังนำเขาดอก คันถามผู้เฒ่าตรงๆ ขอให้เขาม่อมศพม่อมปาก ขอให้เขาเจริญรุ่งเรือง ให้เขามีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของเขา แม่ก็ดีใจดอก โยมก็ดีใจดอก บ่หวังหยังนำลูกนำเต้าดอก ถ้าว่าบ่หวังนำลูกนำเต้า ก็เลยสิเว้าแทนเด้อ ลูกทั้งหลายได้ยินแม่ได้ยินพ่อเว้าจั่งซั้น เพิ่นเกรงใจเฮา ย้านเฮาหนักอกหนักใจ เพิ่นก็เลยว่าบ่หวังหยังนำลูกนำเต้า แต่ลึกๆ แล้วก็มีความหวังสามประการต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ยามมีลูกหวังลูกเฝ้ารับใช้ สอง ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา สาม ครั้นถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจ หรือคาสิ้นลมโจมเข้าป่าช้าในเวลาวายปราณ นี่คือความหวังของพ่อของแม่ ยามมีลูกหวังลูกเฝ้ารับใช้ ลงทุนลงฮอนส่งให้เรียนหนังสือนี่ก็หวังว่าสิเป็นคนดีศรีสังคม คันพ่อเป็นพ่อไป พ่อไปพ่อมาก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่แหน่ หรืออย่างน้อยๆ บ่เรียนหนังสืออยู่บ้านอยู่ซอง ใช้ซื้อผงชูรส น้ำปูน้ำปลาได้แหน่ เป็นตีนเป็นมือซอยพ่อซอยแม่แหน่ อย่าให้แบกให้หามจนตายคาคันเทาะ ก็สิประมาณนั้น ประการที่สอง ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา จงเป็นพยาบาลคอยหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น พ่อกับแม่ของพวกเฮาใจแข็งเพียงพอเลี้ยงลูกเต้ามา จักว่าจักกี่คน บ่พอปาก บ่ปาก บ่พอเว้า เพิ่นก็สิบ่เว้า แต่คันเห็นเพิ่นโศก เพิ่นเศร้า เพิ่นเหงา เพิ่นหงอย ก็ทำหน้าที่เป็นพยาบาล ถามข่าว ถามคราว แม่คือเม่อแท้ แม่คือลอยแท้ ผิดปกติแท้ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนางหามาให้แม่คือเฉยๆ ขออนุญาตอังหน้าผากคำคิงได้บ่แม่ โอ้ คิงร้อนบูนู่นนี่นั่น ถามข่าว ถามข่าวใส่ใจจักหน่อยกับพ่อกับแม่ เรียกว่าเป็นพยาบาลคอยหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น เป็นพยาบาลคอยหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น นี่คือความหวังของพ่อของแม่ ประการที่สอง ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ประการสุดท้าย ครั้นถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังลูกยาปิดตาคาสิ้นใจ ก็หมายความว่าจัดการงานศพให้พ่อให้แม่นั่นล่ะ หือสิไปหวังนำผู้อื่นอยู่เนาะแม่เนาะ บ่นาก็สิหวังให้ลูกให้เต้านี่ตั๊ว มาเบิ่งมาแลก็ได้ มีหยังก็สิมอบเวนเคนให้ลูกทั้งเบิดนี่ล่ะ เมื่อหวังจั่งซี้แล้ว ถ้าหวังนำลูกสาม อีแม่อีพ่อนั่งอยู่นี่ เอาอีกจักหน่อยต้องลงทุนห้าเด้แม่ สามห้า บ่ขาดทุนดอก มื้อนี้ได้แล้ว สามห้า <laughs> สามห้า เฮาหวังนำลูกสาม เฮาต้องลงทุนห้า หนึ่ง สอนให้ลูกเป็นคนดี คันเขาบ่เป็นคนดีเนี่ย เขาสิมาเบิ่งเฮาได้จั่งใดบัดนี้ สามหวังนี่แม่นบ่ล่ะ ต้องสอนเขาเด้ อดเอา ทนเอา เป็นครูเด้อ สอง สอนให้ละเว้นจากความชั่ว ให้รู้จักวินัยสังคม กฎกติกามารยาทของสังคม กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎของบ้านของเมือง อย่าลืมกฎกติกาเหล่านี้เด้อ คันลืมกฎเอิ้นว่าคนชั่ว โยมพ่อโยมแม่ ประการที่สาม นั่นก็คือเปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนหนังสือ ส่งเสริมการศึกษาแก่ลูกแก่เต้า เฒ่าโบราณว่า พ่อกับแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ ยึดวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าจนตายนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาความรู้ประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงกาย หากลูกเต้าสบายพ่อแม่ก็สุขใจ อันนี้ส่งเสริมการศึกษาแก่ลูกแก่เต้า เป็นหน้าที่ของพ่อของแม่